สวัสดีครับเด็กๆวันนี้นะครับเป็นวันจันทร์ที่ 29 กันยายน พุทธศักราช 2557 นะครับก็เป็นค่าย ศิลปะเนาะที่เรามาเรียนกัน รุ่นที่ 1 วันแรกเลยนะครับ วันนี้คุณหลังจะเล่านิทานที่มันเกี่ยวข้องกับเราที่สุดเลยลูกมันเป็นนิทานที่มัน เราเจอทุกวันเลยนะครับ นิทานอีสปเรื่อง สิงโต กับความจริง วงเล็บนิดนึงนะ ที่รับไม่ได้ <laughs> เรื่องเป็นยังไงนะครับ สิงโตเป็นสัตว์ที่กินเนื้อใช่ไหมกินเนื้อเป็นหลักนะครับ เวลาสิงโตกินเนื้อเนี่ย ไม่ค่อยแปรงฟันหรอมันจะแปรงได้ไงนะมันก็ไม่มีแปรงฟันแล้วกินเนื้อกินอะไรก็จะแบบ ลมหายใจ นะปากของสิงโตเนี่ยเป็นไงครับถ้าคนไม่แปรงฟันขี้ฟันหนาเตอะตะก็คงแบบสุดๆเลยนะลูกนะ คงแย่มากๆอ่ะ งั้นสิงโตเนี่ย เวลาไปที่ไหนด้วยความที่ ตัวใหญ่นะครับแล้วก็เป็นเจ้าป่าเป็นราชสีห์แห่งป่า งั้นสัตว์เล็กๆน้อยใหญ่ก็จะยำเกรงสิงโตมาก นะครับ วันหนึ่งหลังจากที่จับสัตว์กินเสร็จแล้วเรียบร้อยปุ๊บโอ้หยิบ กระดูกมาแคะฟันปุ๊บปุ๊บก็ไปที่บ่อน้ำส่องตัวเอง ไปที่กระจก กระจกนี่คืออะไรผิวน้ำนะที่ผิวน้ำ หลังจากที่ดื่มน้ำเสร็จแล้วปุ๊บปุ๊บ สิงโตก็ เรานี่มันก็หล่อไม่เบานี่หว่านะพอเสร็จปุ๊บระหว่างนั้นเนี่ย ก็ได้กลิ่น อะไรไม่รู้เหม็นๆเหมือนเน่าๆเหมือนซากศพ ก็ทำให้รู้สึกแปลกใจมองไปรอบๆก็ไม่เห็นอะไรนะครับเผอิญเจ้าแกะผู้โชคร้ายเดินผ่านมา เจ้ามาก็ดีแล้ว มาใกล้ๆข้าสิ ไปเรียกเจ้าแกะเจ้าแกะก็กลัวตัวสั่นเลยนะมาใกล้ๆไปถึงปุ๊บ เจ้าดูสิ ว่าลมหายใจของข้ามันมีกลิ่นเป็นอย่างไรนะครับ เสร็จปุ๊บสิงโตก็อ้าปาก โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงเลย เหม็นมากๆเจ้าแกะแทบเป็นลมเลยนะโอ้โห ท่านเจ้าป่า มันเหม็นจริงๆและเหม็นเน่ามากๆอูมา เจ้าว่าข้าปากเหม็นอย่างนั้นเหรอโอ้โหโมโหมากเลยสิงโตก็เลย จับแกะกินไปเลยโกรธมากปุ๊บนะครับ นี่สักพักหนึ่งครับกินกินปั๊บก็ได้กลิ่นก็สงสัย เอ๊ะมันจะเป็นอย่างที่มันว่าหรือเปล่านะเจ้าแกะมันว่าหรือเปล่านะครับ พอเจ้า เสือป่า เจ้าหมาป่าเดินมาปุ๊บ มานี่มานี่นี่โอ้หมาป่าก็กลัว ว่ายังไง สวัสดีท่านเจ้าป่าเราไม่ได้เจอกันนานดีละดีละข้ามีเรื่องจะไหว้วานเจ้าซะหน่อย มาที่เจ้าหมาป่ามาใกล้ๆข้านี่ ข้าอยากรู้ ว่ากินลมหายใจ กินปลากินขี้ฟันข้านี่แหละนะมันเป็นยังไงบ้าง จะพร้อมหรือยังอ่ะ พร้อมแล้วนายท่าน มาใกล้ๆมาใกล้ๆก็เรียกหมาป่ามาใช่ไหมครับ เจ้าสิงโตก็อ้าปาก พ่นลมหายใจ หมาป่าแทบจะเป็นลมสลบ แต่ด้วยความเป็นหมาป่านะ ก็คิดในใจถ้าตอบความจริงตายแบบแกะแน่ใช่ไหมครับก็บอก โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลย ท่านมีลมหายใจที่สะอาดสดชื่นสดชื่นหอมแสนหอมปุ๊บ <laughs> เฮ้ย เจ้านี่มันโกหกตอแหลจริงๆมันเป็นไปไม่ได้หรอก มันเจ้าเล่ห์มากเจ้าหมาป่านี่เจ้าคบไม่ได้แล้วก็เอาอุ้งมือตบ หมาป่าตายไปนะครับกินมันด้วยความหนำใจนะครับกินหมาป่าไปโอ้ย สิงโตนี่โหดร้ายมาก นะครับ เอาเนี่ยเหมือนเดิมก็ยังสงสัยอยู่ คราวนี้เห็นสุนัขจิ้งจอกผ่านมาปุ๊บ เหมือนเดิมเลยทำทุกอย่างเหมือนเดิมเลยเอาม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 าจะพร้อมหรือยังล่ะเจ้าสุนัขจิ้งจอกโอ้ยพร้อมแล้วนายท่านสุนัขจอกฉลาดมาก นะครับมีปัญญา ก็แกล้งทำเป็น เนี่ยแกล้งเป็นหวัดใช่ไหมครับแกล้งเป็นหวัดปุ๊บ พอสิงโต อ้าปาก พ่นลมหายใจมา จิ้งจอกมึนงงจะเป็นลมปุ๊บสักพักหนึ่งปุ๊บอ๋อนายท่าน ข้าขออภัยจริงๆช่วงนี้ข้าไม่สบายเพราะฝนตกหนัก โอ้ข้าคงไม่สามารถบอกท่านได้ว่ากลิ่นลมหายใจของท่านเนี่ยมันเป็นเช่นใด โอ้ขอโทษจริงๆนะนายท่านข้าไม่สามารถจริงๆแต่จริงๆแล้วเป็นไงลูกมันคงเหม็นมากๆนะ ไม่ชอบ แล้วไปแล้วไปแม่เจ้ามันไม่สบายเนาะก็จึงไม่รู้ว่าเป็นยังไง ไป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 อยากไปไหนก็ไปไปไปพ้นปุ๊บ ก็รอดชีวิตกลับมาได้ นะนิทานเรื่องนี้ก็จบแล้ว มันสอนว่าอะไรลูก สอนว่า บางครั้ง ปัญญามีปัญญาเราเอาตัวรอดได้ความจริงบางสิ่งบางอย่างนะมันก็ไม่ควรต้องพูดตรงๆเราต้องหลีกเลี่ยงนะ บางทีมันไม่ไหวจริงๆอ่ะอย่างเพื่อนบางคนโอ้ ไม่ไหว อย่างเงี้ยเหมือนใครเหมือนแกแปนชอบพูดตรงๆไปไกลเลยไปป้าปากเหม็นจริงๆเพื่อนนี่เกลียดแกแปนนี่มาก ก็ต้องหาวิธีพูดบอกเขาดีๆใช่ไหมครับอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องใช้ปัญญา นั่นก็เหมือนกันลูกเด็กๆจำไว้นะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยความจริงบางอย่างคนชอบ บางอย่าง คนรับไม่ได้ครับ เนาะ ตอนเด็กๆใครมาบอกคุณแหลมตัวดำปิ๊ดปี๋คุณแหลมแล้วรับไม่ได้เลยโกรธมาก เพราะว่า พ่อกับแม่คุณแหลมว่าตัวขาวพี่น้องคุณแหลมสี่คนตัวขาวคุณแหลมตัวดำคนเดียวครูก็แบบว่าไม่พอใจนะใครมาว่าคุณแหลมอย่างเงี้ยก็โกรธแล้วก็ไม่อยากคุยกับคนนั้นอีกแต่จริงๆความจริงเป็นมากก็ตัวดำแบบนี้ ก็ต้องยอมรับความจริง แต่เราก็มนุษย์บางคนก็รับไม่ได้หรอกนะใช่ไหมเบส เบสตาตีตาชั้นเดียวชอบป่ะไม่ชอบ
ไม่ได้
เป็นคนดีเย็น ยิ้มยิ้มยิ้มตาของฉัน ทำไม่ได้ไหมมีคนว่าจีเจนเฮ้ยอีหมวยตาตีโกรธไหม ไม่ชอบนะ เรียกไอ้อ้วนอย่างเงี้ยชอบไหมโอ้โหยิ่งไม่ชอบเลยแต่จริงอ้วนไหม ก็อ้วนนะนิดนึงนะ โอ้สวยหุ่นสวยผอมเจนไปทำอะไรมันเนี่ยอย่างเงี้ยดูดีขึ้นตั้งเยอะอย่างนี้ชอบใช่ไหมครับนะอ่ะ นิทานนี้สอนให้รู้ว่าถ้าเรามีปัญญาเราจะรอด ให้ใช้ปัญญาทุกครั้งมีสตินะครับ อ่ะแหลมแล้วนะจบแล้วครับ นะเดี๋ยวฝึกที่จะเรียนรู้นะครับที่คุณครูให้คนละ60 บาท อันนี้เหลือ อันเท่าไหร่
เหลือ10 บาท
40 บาท
เหลือ10 บาท
อ๋อก็คือ50 บาท อันนี้69กินเกินงบ งั้นเท่ากับว่าพรุ่งนี้คุณแหลมจะให้แค่50 อันนี้50อ่ะคืน อ๋อ45เองเทไปทางโน้นลูก เก่งมาก อ่ะไปแล้วเดี๋ยวไปเอาช้อนส้อม หนูอย่าเพิ่งนั่งนะให้ไม้เข้าก่อน เก่งมาก
รางวัลวันนี้
คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้
คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้
ขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่
ขอขอบพระคุณ
ขอขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้
ขอขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้
ที่มอบอาหารกลางวันมื้อนี้ ขอขอบพระคุณมากครับ เชิญครับรับประทานได้ก็งบประมาณคนละ60นะครับ คุณแหลมก็ให้เผื่อเกินไป ก็ได้เลือกอาหารเองได้ใช้ชีวิตเองนะครับเรียนรู้ด้วยตัวเองรู้จักคอย นะครับและรู้จักที่จะทานอาหารพร้อมๆกันนะครับทานให้อร่อยครับลูก นี่เบสอร่อยแน่นอน
มันหมดแล้วเราก็อย่าทิ้ง เนี้ยเวลาทำตัวเนี้ยค่ะมันมีรูสองด้าน ถ้ามันไม่มีก้นปิดไว้มันก็ใส่ของไม่ได้ถูกไหมคะนี้เราจะทำ ที่ปิด ตัวฐานล่างมันเราจะใช้ไม้ไอติมก่อน นะวันนี้ต้องทำฐานมันก่อนด้วยการติดไม้ไอติมให้เป็นฐานแต่ทำ แกน เพื่อให้ฝามันปิดลงนี่คือกระดาษแข็งกระดาษนี้เอามาจากกล่องสี ที่เวลาเด็กๆสีชอล์ก แล้วมันใส่กล่องสีขาวอยู่เห็นไหมคะครูก็มาตัดคือของทุกอย่างเนี่ยไม่ทิ้งเลยนะคะเราก็เอามาดูแล้วมาประกอบแล้วเราจะทำเป็นกล่อง มีฝาปิดใส่ของได้ตัวเนี้ยก็คือต้องเอามาติดประกบปุ๊บลองดูในนี้นะคะ ก็คือติดกาว ทำตัวเนี้ยขึ้นมาให้มันเป็นแกน ตัวเนี้ยวันเนี้ยคือติดกาว รอพรุ่งนี้แห้ง